สวัสดีครับ สวัสดีฮะยังวันนี้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้น้องมีพระสมเด็จชินบัญชรมาอัปเดตให้พี่ได้รับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้บอกเลยว่าคัดสวยมาให้เลยนะครับนะสำหรับหลายหลายรายการ วันนี้ก็จะเป็น EP นี้นะฮะก็คือจะปี หุ้มทองคำนะครับตะกรุดทองคำและก็รายการมวลสารคลาสสิกนะครับแล้วก็รายการหน้ากากครับนะสำหรับ EP นี้นะเดี๋ยวมารับชมกันพร้อมกันชอบถูกใจรายการไหนทักมาหาน้องได้เลย เดี๋ยวน้องจัดการให้นะครับนะเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยครับ นะครับ รายการที่ 1ครับขอมาเป็นรายการหุ้มทองครับโอ้โห สวยๆเลยพี่จ๋านี่ครับรายการนี้ฮะ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับนะหุ้มทองฮะนี่ครับนะจะสร้างนี่ฮะรายการแรกครับ เนื้อใบลานหุ้มทองคำฮะ สวยๆเลยพี่ชายนะครับนะเลข code number นะครับน้องขอเช็คนิดนึงนะครับเลข code number หมายเลข84ครับนะองค์นี้แบ่งปันที่พี่นะครับนะ นี่ฮะองค์นี้แบ่งปันที่พี่นะครับที่ 1,000 บาทนะครับ รายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับ รายการที่2ครับมาเป็นเนื้อแร่เหล็กไหลครับหุ้มทองคำนี่โซนหุ้มทองนี่ เนื้อแร่เหล็กไหลหุ้มทองคำครับเป็นรายการนี้เลข code number หมายเลข64ครับ สมเด็จชินบัญชรนะครับหลวงปู่ศิลาพุทธาภิเษกนะครับ นี่ฮะ5หรือ6วาระเนี่ยพี่นะ นี่ฮะรายการนี้ก็ 1,000 บาทครับพี่ชายรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3เลข code number หมายเลขเบิ้ลด้วยครับหมายเลข55นะครับนะรายการนี้เลข code number หมายเลข55โอ้โหรายการนี้รายการ top เนี่ย รายการนี้รายการ top เหมือนกันพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีหุ้มทองคำฮะ รายการนี้ก็ 1,000 บาทนะครับรายการนี้ก็ 1,000 บาทครับพี่ชายรายการที่3นะครับเลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข55ดูคาถาฮะคาถาคมมากพี่นะครับรายการนี้ฮะ รายการที่3ครับนะ 1,000 บาทครับพี่ชายรายการที่3ต่อมารายการที่4อีกหนึ่งรายการ top ต้นๆครับเลข code number หมายเลขเบิ้ลด้วยหมายเลข55จะพลาดไม่ได้เลยกับรายการนี้ครับ รายการนี้เป็นเนื้อโซนทองคำนะครับนี่เนื้อผงจินดามณีตะกรุดทองคำแท้3ดอกครับ นี่ฮะรายการนี้เนื้อผงจินดามณีพี่จ๋านี่ฮะ โอ้โห top top เลยฮะองค์นี้ top top เลยนะฮะ รายการนี้นะครับนาตะกรุดทองคำรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับ นี่ฮะ นะครับ รายการนี้ตะกรุดทองคำ3ดอกขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ 1,200 พอพี่ 1,200 บาทพอครับพี่ชายรายการที่4ครับนะโอ้โห สวยจริงพี่นะจินดามณีฮะ ต่อมาครับมาเป็นมวลสารคลาสสิกเก่าๆในพี่ชายเลข code number หมายเลข54รายการนี้รายการที่5ครับ นะฮะจะใช้กล้องส่องสวยที่จังเลยพี่จ๋านะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อโซนฝังพลอยฮะ รายการที่ฝังพลอยเสกนะครับนะของหลวงปู่เวิร์นนะครับ เลข code number หมายเลข54ครับนะมวลสารหลวงปู่เวิร์นครับนะ รายการที่สวยๆครับแบ่งปันที่พี่นะครับที่240 บาท 240 บาทครับพี่นะฮะคลาสสิกจริงๆครับหลวงปู่เวิร์นนะครับนะ นี่ฮะใครอยากรวยต้องไปหาปู่เวิร์นนะครับที่หลวงปู่ศิลาได้เมตตากล่าวไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ รายการนี้ครับรายการที่6เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นรวยพลอยเสกของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นครับ เลข code number 170ครับนี่ฮะใครชอบงานคลาสสิกอย่างเงี้ยฮะ เก่าๆนะครับ240 บาทพอพี่ชายรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับนะเลข code number 172รายการที่7เลข code number 172รายการนี้ก็โรยพลอยเสกของพระอาจารย์สุริยันรายการเดียวกับรายการที่แล้วครับนี่ฮะ240 บาทพอพี่ชายนะครับ240 บาทถ้าใครรับพระอาจารย์สุริยันคู่ผมพิเศษให้คู่นี้ผมให้ที่400ครับถ้าใครรับคู่นะของพระอาจารย์สุริยันนะครับนะรายการที่7กับ8เอ้ย6กับ7นะครับนะ6กับ7นะ ต่อมารายการที่8มาลุยกันต่อฮะรายการที่8เลข code number หมายเลข57ครับ นะฮะรายการที่8เลข code number หมายเลข57นี่ฮะ เดี๋ยวผมดูบรรยากาศแป๊บนะครับ รายการนี้นะครับนะโซนแบงค์ขวัญถุงนะฮะของหลวงปู่เวิร์น รายการนี้โดยแบงค์ขวัญถุงหลวงปู่เวิร์นนะครับนะเลข code number หมายเลข57รายการนี้250 บาทพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านฮะ รายการนี้250 บาทมวลสารหลวงปู่เวิร์นครับโรยแบงค์เสกขวัญถุงฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปเลข code number หมายเลข92รายการนี้เป็นรายการที่9รายการนี้โรยพลอยเสกนะฮะหลวงปู่เวิร์นเหมือนกันพี่ชายเลข code number หมายเลข92เลข code number หมายเลข92ครับพี่ชายรายการที่9ครับ240 บาทนะครับ ต่อมารายการที่10รายการที่10นะครับเลข code number หมายเลข89รายการนี้นะครับนะติดจีวรนะฮะของหลวงพ่อสุริยันนี่ครับ รายการนี้ติดจีวรของหลวงพ่อสุริยันด้านหลังปิดแผ่นเงินนะอีก1แผ่น เลข code number หมายเลข89ครับรายการนี้ขอที่300พี่ชายเอางี้ผมขอ280 บาทพอนะครับ280 บาทผมจัดให้ครับพี่ชายรายการนี้นะ รายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11นะฮะรายการที่11มาเป็นโซนสีประจำวันเลข code number หมายเลข108รายการนี้หน้ากากมหาชนวนมวลสารเลข code number 108ฮะรายการนี้ก็แบ่งปันที่พี่นะครับ250 บาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12รายการที่12เลข code number 118รายการนี้หน้ากากใบลานนะฮะ ไอเนื้อใบลานหน้ากากเงินแท้เลข code number 118นะฮะ เนื้อใบลานหน้ากากเงินแท้เลข code number 118ครับหน้ากากเงินรายการนี้ผมขอ350บาทพอพี่ ขอ350บาทพอพี่หน้ากากเงินแท้นะครับสวยๆเลย นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการนี้เลข code number 140รายการนี้นะครับเป็นรายการที่13รายการนี้เป็นเนื้อมวลสารเก่าวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับหน้ากากนวะโลหะครับหน้ากากนวะนะพี่เลข code number 140นะครับรายการนี้เนื้อมวลสารเก่าหรือมวลสารหลวงปู่มหาศิลานั่นเองครับนะ นี่ฮะรายการนี้รายการที่13นะครับ นี่ฮะ แบ่งปันที่300บาทนะครับหน้ากากนวะนะครับ300บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่14เลข code number 195รายการนี้เป็นเนื้อโซนสีประจำวันเกิดหน้ากากทองทิพย์ฮะ รายการนี้หน้ากากทองทิพย์หรือหน้ากากชุบทองนี่พี่นะรายการที่14แบ่งปัน250บาทเท่านั้นฮะ แบ่งปัน250บาทเท่านั้นพี่รายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15เลข code number หมายเลข200รายการที่15เลข code number หมายเลข200รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานหน้ากากทองทิพย์นะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ใน250บาทเหมือนเดิมครับรายการที่15ต่อมารายการที่16รายการนี้เป็นเนื้อมวลสารเก่าวัดโพธิ์ศรีสะอาดเลข code number 195เลข code number 195ครับรายการนี้รายการที่16นะครับหน้ากากนวะนะครับขอที่300บาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานเลข code number หมายเลข62รายการนี้รายการที่7นะฮะ นี่ฮะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อดำใบลานหน้ากากหุ้มทองนะครับ เนื้อดำใบลานหน้ากากหุ้มทองนะครับรายการนี้ไม่ใช่ชุบทองนะพี่นะนี่ฮะ รายการนี้เป็นหน้ากากหุ้มทองครับ นะฮะหุ้มทององค์นี้ครับนะน่าจะเหลืออยู่แค่องค์2องค์แล้วนะฮะเอ้ยเหลือองค์เดียวแล้วองค์สุดท้ายแล้วพี่นะครับน่ามีคนปิดไปองค์หนึ่งแล้วนะรายการนี้แบ่งปันพี่เบาๆครับนะองค์นี้แบ่งปันที่600บาทเลข code number หมายเลข62รวมกันได้8นะครับองค์นี้600บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18ครับอีกหนึ่งองค์พี่ชายรายการนี้เนื้อดำใบลานนะครับเลข code number 178หน้ากากเงินแท้หน้ากากเงินแท้ครับปกตินำเลิกอยู่450 550รายการนี้นะลังกองบุญลุ้นโชครายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่350บาทเลยนะพี่ชายรายการนี้หน้ากากเงินนะครับ นี่ครับ รายการที่18นะครับ ต่อมารายการที่19รายการที่9รายการนี้เลข code number 125ครับรายการนี้เป็นเนื้อสีประจำวันเกิดนะครับโซนสีส้มหน้ากากมหาชนวนมวลสารเลข code number หมายเลข125ครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่250บาทครับรายการที่19นะครับ ต่อมารายการที่20ครับรายการนี้เป็นเนื้อโซนสีประจำวันเกิดเลข code number 145ครับรายการนี้สีประจำเกิดสีเหลืองครับหน้ากากทองแดงผิวไฟรายการนี้250 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับรายการที่20นะครับ ต่อมารายการสุดท้ายครับรายการ21เลข code number 153นะครับเลข code number 152นะพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อโซนสีประจำวันเกิดสีชมพูหน้ากากทองทิพย์ฮะ รายการนี้รายการที่21นะครับรายการนี้แบ่งปันที่250 บาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนะสำหรับ EP วันนี้มีมา 21 รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสวัสดีต้องกราบขอบพระคุณที่พี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ